คุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้ท่านรองนายกภูมิธรรมนะคะในฐานะประธานศูนย์สปช.ท่านได้สั่งการให้กรมอุตุนิยมวิทยาไปศึกษาถึง Climate Change เพื่อเป็นการป้องกันเหตุในอนาคตโดยได้มีการกำชับทุกส่วนนะคะต้องเร่งคลี่คลายดินค้างท่อระบายน้ำให้เร็วคาดว่าจะฟื้นฟูอำเภอเมืองเชียงรายแล้วเสร็จสัปดาห์หน้าค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและกรรมการสปช.เปิดเผยว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ครั้งที่2โดยระบุว่าต้องมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะเป็นฝนและดินโคลนทำให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังซึ่งจะต้องเร่งคลี่คลายอย่างรวดเร็วเพราะหากดินโคลนค้างอยู่ในท่อก็จะกลายเป็นหินปูนขึ้นมาได้ยากต่อการฟื้นฟูโดยขณะนี้ได้ตั้งคณะที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยมีนายปลอดประสบสุรัสวดีเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเป็นโฆษกประจำศูนย์เพื่อทำหน้าที่ชี้แจงสถานการณ์รายวันได้อย่างต่อเนื่องทางนี้จากการตั้งข้อสังเกตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นไม่ได้มากกว่าที่ผ่านมาแต่ว่าเป็นการตกเฉพาะที่แบบซ้ำซากซึ่งก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ Climate Change จึงได้มีการมอบหมายให้กรมอุตุนิยมวิทยาไปศึกษาให้ถ่องแท้ซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักที่ต้องชี้แจงและเตือนภัยเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขประชุมทางไกลเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และการสาธารณสุขกรณีสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มร่วมกับกองสาธารณสุขฉุกเฉินและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยในที่ประชุมได้มีข้อสั่งการ 5 ข้อเพื่อรับมือสถานการณ์น้ำคือ 1. ให้จังหวัดหรือว่าพื้นที่เสี่ยงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและแก้ไขปัญหาฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประชาชน 2. ดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในพื้นที่น้ำท่วมโดยเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ปลอดภัยเช่นศูนย์อพยพหรือโรงพยาบาลและหากไม่ต้องการอพยพให้บุคลากรทางการแพทย์ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด 3. เตรียมความพร้อมของสถานพยาบาลและทีมปฏิบัติการฉุกเฉินพร้อมถึงเตรียมการส่งต่อผู้ป่วยด้วยอากาศยานในกรณีที่เส้นทางปกติไม่สามารถใช้งานได้ 4. หลังน้ำลดให้ดำเนินการฟื้นฟูสถานพยาบาล ดูแลสุขอนามัยและเฝ้าระวังโรคระบาด พร้อมดูแลสุขภาพจิตประชาชน และ 5 ค่ะ ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลสำรองยาและเวชภัณฑ์ให้เพียงพอสำหรับ 3 เดือน พร้อมรายงานข้อมูลคงคลังให้ส่วนกลางทุกสัปดาห์